เมื่อวานไม่มี วันพรุ่งนี้ก็ยังไม่เห็น ที่เห็นเป็นๆกับปัจจุบันนี่แหละ อดีตก็ เป็นเหมือน เงานะอนาคตก็ ของที่ยังมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ ที่เป็นๆเราก็เห็นกันอยู่ตรงนี้ เมื่อวานเสาร์ ก็มีกลุ่ม ชาวต่างประเทศนะเขา ส่งข้อความมาบอกเกี่ยวกับ การไปวัดของพวกเขานะว่า ก็ยาวเหมือนกันโดยสรุปเขาก็เลยบอกว่า ก็เห็นรูปอยู่กลุ่มประมาณหกคน ธรรมดาแล้วตอนที่อาตมาอยู่ที่นู่นเขาจะไปวัดกันทุกวันเสาร์ นะแล้วก็ไปฟังคุยธรรมะแล้วก็ภาวนานิดหน่อยนะ แต่เขาก็ไม่ได้ไปวัดนานมากนะเพราะว่าโควิดมันระบาดแรงมาก กลุ่มเขาก็ตัดสินใจที่จะไปวัดเพราะว่า เขารออนาคตไม่ได้ เขาบอกเขาคิดแต่ว่าอนาคตเดี๋ยวหายก่อนมีวัคซีนก่อนค่อยไปวัด กลุ่มนี้คิดไปคิดมาบอกว่าอนาคตไม่มีนะอนางงอก็ไม่มีไม่รู้อยู่ไหนไปวัดมันเลยซะเลยนะ แต่ว่ากติกาอาจารย์เอท่านที่นู่นก็เลยท่านก็ให้ใส่แมสทุกคนเพราะฝรั่งเขาก็แต่กลุ่มนี้ก็ใส่ง่ายอยู่นะ ก็ใส่แมสแล้วก็มีเจลมีอะไรนะแล้วก็มีระยะห่าง นะเพราะว่ามีคนแก่ ไปวัดเยอะนะ แต่วันเสาร์อาจจะไม่มีเยอะแต่ว่าก็ มันอาจจะเป็นพาหะกันได้นะเพราะว่า เฉพาะโอไฮโอนี่น่าจะ น่าจะเป็นห้าพัน คนตายนะไม่ใช่คนเป็น ถ้าตัวเลขผิดก็ขออภัยด้วยแต่ที่สำคัญที่เรามามาเล่าให้ฟังก็คือว่าเขาบอกว่าเป็นเวลาที่มัน อ่า peaceful มากก็คือเขารู้สึกมี อ่า มีความสงบเยือกเย็นมากในกับการมาวัดครั้งนี้เขาบอกว่า มันเป็นอะไรที่มันเติมพลังให้กับเขาเองนะแล้วก็รู้สึกว่ามี อ่า ความรู้สึกดีๆกับการมาวัดอีกครั้งนะเขาก็บรรยายภาพว่าเออ สนามหญ้าก็ตัดเรียบร้อยอย่างงู้นอย่างนี้นะก็บรรยายให้อาตมาได้ได้เห็นภาพนะบรรยายเป็นคำพูด แล้วก็บอกว่าจริงๆเราไม่สมควรจะใช้ช่วงเวลาการมาวัดเท่านั้นนะการที่บ้านก็ทำได้แต่ว่าเวลามาที่วัดรู้สึกว่าทำได้ดีกว่า นะ ก็เล่าให้อาตมาฟัง อาตมาก็รู้สึกอ่าปีติอนุโมทนากับเขานะเพราะว่าเรารอเวลาไม่ได้นะว่าเดี๋ยวรอ อย่างพวกเขาอย่างเงี้ยรอวัคซีนมาแล้วค่อยไปวัด ไม่รู้วัคซีนมาเมื่อไหร่นะก็ไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้คุยกับครูบาอาจารย์หรือว่า หรืออย่างน้อยที่สุดนะก็มีกำลังใจในการภาวนา นะเราต้องรอวัคซีนไหมค่อยไปวัด ต้องรอไหม เรามาวัดได้ทุกวันเลยเนี่ยเรามีโอกาสปฏิบัติได้ทุกวัน เราไม่โดนกีดขวางด้วยภาวะอันตรายของโรคภัยไข้เจ็บอย่างชัดเจน นะจะเป็นข้างนอกนอกก็เป็นกันเยอะของเราก็ไม่มีความชัดเจนที่ ที่จะมีการยังไม่แน่นอนที่จะติดรอบสองหรือไม่นะแต่ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่นะดังนั้นเนี่ย เรามีโอกาสดีกว่าเขาเยอะแยะเลยนะที่ไม่ต้อง หลบอยู่บ้านแล้วต้องคอยระแวดระวังเวลาไปตลาดไม่ต้องคอยจับอะไรแล้วก็คอยฉีดเจลใช้ถุงมือ มีแมสมีอะไรตลอดเวลานะของเขานะต้องมีการโปรเทคตัวเองตลอดเวลาที่วัดเขาก็ต้องมีการฉีดยาฆ่าเชื้อโรคทุกวันที่มีโยมเข้า นะดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยนะไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยเรามีโอกาสมากกว่าเขาต้องเยอะ แต่เขากลับพบว่าการมาวัดนี่มันเติมพลังนะอาตมาก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกันนะการมาวัดครั้งหนึ่งหนึ่งหรือว่าการมาภาวนาการมาสวดมนต์ไหว้พระการมาวันพระหรือว่าการทำทานแม้เพียงชั่ววันหนึ่งหนึ่งของเราก็น่าจะเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นการเติมพลังใจให้เรารู้สึกว่าเรายังอยู่ในเส้นทางของบุญกุศลนะไม่ก้าวล่วงตกเส้นทางไป นะแต่ก็อย่าให้อยู่ว่าการแค่ว่ากุศลธรรมหรือว่าเหตุปัจจัยแห่งบุญเนี่ยมาแค่อยู่ในวัดมันก็จะเสียหายนะหรือเสียโอกาส นะคนเหล่านั้นอาจจะไม่มีโอกาสเหมือนเรานะ เขาก็บอกว่ามี โยมที่วัดเล่าให้ฟังว่า ที่วัดพระอาจารย์เนี่ยเทศทุกวันเลยนะอยากฟังบ้าง อาตมาก็บอกอ๋อไม่ได้เทศเป็นภาษาอังกฤษนะเทศเป็นภาษาอังกฤษคงไปไม่รอด นะก็บอกเขาว่าเป็นภาษาไทยเขาเลยบอกว่าหวังว่าพันเตคงจะเทศเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังในไม่ช้า อาตมาก็บอกว่าก็นะ ไม่แน่นอนนะก็หมายถึงว่าอาตมาอาจจะไม่ได้เหมือนไม่พูดภาษาอังกฤษกับเขาก็ได้นะไม่อาจจะไม่เทศภาษาอังกฤษให้เขาฟังก็ได้นะอันนี้เรามีโอกาสดีที่มีครูบาอาจารย์คอยบอกคอยสอนหรือว่าคอยอบรมหรือให้คำชี้แนะหรืออย่างน้อยที่สุดนะก็คือนะเล่าเรื่องอะไรกระตุ้นจิตใจจิตสำนึกของเราให้ไปในทางกุศลเรามีโอกาสดีกว่าหลายๆคนในโลกใบนี้นะแล้วก็ยังมีโอกาสต่อไปอีกเพราะเรายังมีลมหายใจอีกแล้วยังมีศรัทธาในพระศาสนาต่อ ดังนั้นนี่อย่าให้โอกาสเหล่านี้มันสูญเสียไปโดยเพียงแค่ว่าเรามีโอกาสดี นะแล้วอย่าให้วันเวลาเพียงแค่ว่าเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันเดี๋ยววันพระค่อยปฏิบัติไหนๆก็มาวัดอยู่แล้ว นะพรุ่งนี้วันพระก็ต้องมานั่งสมาธิมาสวดมนต์อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะอนาคตไม่แน่นอนนะ นะอดีตก็เอามา พูดอะไรไม่ได้นะมันเป็นของเก่านะเหมือนเขาบอกว่านักภาวนา นะถ้าเป็นนักภาวนาเนี่ยลุกแล้วต้องปัดก้นทิ้งนะหมายถึงว่าไม่ไม่ต้องอดีตก็เป็นอดีตนะสภาวะอดีตก็เป็นอดีตไปหมดนะมีชีวิตอยู่ขณะหนึ่งหนึ่งปัจจุบัน อาตมาชอบจารย์คำอาจารย์กำพลเคยไปคุยกับแกสมัยก่อนก็คุยกันบ่อยนะ มีอยู่ครั้งแกมาเยี่ยมที่วัดนะแกก็บอกว่า อ่า บอกพระคุณเจ้า ผมมาเป็นคนไม่มีอนาคตนะ นะบอกโอ้ดีอาจารย์ดีดี นะเพราะว่าผมอยู่กับปัจจุบันผมเป็นคนไม่มีอนาคตแล้วคนข้างนอกเขาคงไม่คบผม นะเพราะว่าผมบนบอกว่าผมเป็นคนไม่มีอนาคต ก็เลยบอกว่าแต่เราคบกันนะอาจารย์นะก็คบกันนะก็หมายถึงว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ฝังตัวอยู่ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแล้วก็ไม่ได้จมอยู่ในอดีตนะแต่ว่ามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันแต่ฟังดูเนี่ยถ้าเป็นคนบ้านเขาอาจจะไม่คบนะคนไม่มีอนาคต แต่ว่าเป็นคนทางธรรมก็คิดว่าอ๋อหมายถึงการเป็นอยู่ในขณะหนึ่งหนึ่งปัจจุบันขณะหนึ่งหนึ่งนั่นเอง นะดังนั้นเนี่ยเราก็คงทำตัวเป็นคนไม่มีอนาคตกับเขาบ้างก็ได้ในบางช่วงนะคำว่ามีอนาคตก็หมายความว่านะไม่ต้องไปคิดฟุ้งซ่านถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะแล้วก็ไม่ต้องไปจับฉวยของอดีตมาทำให้ตัวเองทุกข์นะก็ลองมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะบ้างนะขณะกายเคลื่อนไหวขณะอิริยาบถต่างๆ ขณะที่มีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับจิตนะ ขณะที่ยังมีลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออกขณะหนึ่งหนึ่งตรงไหนก็ได้นะก็เป็นปัจจุบันขณะหนึ่ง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 นะในการเข้าขาคูเข้าเหยียดออกเหลียวซ้ายแลขวากินดื่มพูดลิ้ม เราก็สามารถมีสติที่เป็นปัจจุบันขณะได้ขณะหนึ่งหนึ่งทีเดียว นะขณะหนึ่งก็ย่อมล่วงเลยเราไป นะในขณะต่อไปก็ล่วงเลยไปอีกนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยปัจจุบันมีความหมายก็ พึงเป็นอยู่นะที่จะมีสติสัมปชัญญะในปัจจุบันให้มากนะอย่าหวังพึ่งอนาคตอนางอมันไม่แน่นอน นะแล้วก็อย่าจมกับอดีตทำให้เราทุกข์นะชีวิตเราก็น่าจะมีกุศลธรรมที่งอกงามต่อไปได้ ด้วยการนะเป็นอยู่กับปัจจุบันขณะให้มากที่สุดเท่าที่พอจะทำได้ นะก็ฝากไว้เป็นกำลังใจนะว่าอย่าหลงอดีตนะอย่าเพ้อถึงอนาคตนะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มากเท่าที่ตัวเองจะมีความสามารถแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทุกท่านทุกคนเทอญ พร ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังมติตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังอปาจันโดปนาลโสยถามณิโชติละโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ
มา
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน
จา
จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
บา
บาลังอายุวัฏโก ทานวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโก โหตุสาปดาดุกะโลกะปะ เวลาโสกาสาตุจุปัตตวาอนิ อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสีทิทนังลาภังโสทีภคยังสุขังบลัง
สิริอายุ
ยุจวันโนจะโพคังวุทีจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาบเดวตา
สาปพุทธานุ
นุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาบเดวตาสาบธัมมา
นุภา
เวนัสดาโสทีภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาบเดวตาสาบสังฆานุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุโมทนาทุกคนนะ